ครับ เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับนะ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วิธีการป้องกันอันตรายจากการเปิดขวดนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่มีความชำนาญจริงเนี่ยเพื่อนอย่าใช้วิธีการเอามือมาดึงแบบนี้นะ เนื่องจากว่าการมาดึงแบบนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับมันจะคมมากนะครับ จะคมมากนะครับนะ พอมันคมแล้วเนี่ย จะบาดมือเรา ถึงเราจะสักยันต์ไว้ก็ตาม การสักยันต์เป็นการป้องกัน ไม่ให้ความชั่วจากตัวเรานี่ออกไปข้างนอก ไม่ได้หมายความว่าป้องกันอันตรายใด ๆ เลย ฉะนั้นแล้วนะครับ การที่เราเป็นช่างนะครับ เรามีเครื่องมือมีคีม แนะนำให้ใช้คีมแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้ก็เป็นการเปิดขวดอย่างถูกวิธีแล้วนะครับ มันเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดว่าเราเอามือดึงนะครับ มันก็จะเกิดความผิดพลาดแล้วก็บาดมือเรา แล้วทีนี้เวลาเราใช้มือตัวนี้ในการจกอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่ามีเชื้อโรคมันจะเข้าสู่กระแสเลือด แล้วเราก็จะตายห่าตายโหงไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ วิธีการเปิดขวดที่ถูกต้องก็อย่างที่ผมกล่าวนะครับ เราเป็นช่างเรามีเครื่องมือเราใช้นะครับ ถ้าดึงแบบนี้อาจจะบาดมือเราได้ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ การเปิดขวดครับ